เอาทำไมไม่แจกกระทะลูกนู้นนะ
เหยียบเหยียบเข้าไปอีก เออได้ไหม
อืมเร็วๆเหนื่อย
เดี๋ยวจะเปิดแฟลชก่อน นายไม่ได้เปิดแฟลชเออ
เหนื่อยแล้วนะทำไมไม่แจกกระทะลูกนู้นนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวแป๊บ แล้วกระทะลูกนี้สวยไม่ได้หรอ
ไม่ได้ว่าครับ
โอ้โหจะหยิบน้ำมัน ไม่ใกล้ๆใส่อันนี้ น้ำมันเยอะแค่ เดี๋ยวแป๊บนะ
เร็วเร็ว
เอาลูกหมดแล้ว ไม่พอ
ใส่น้ำมันหอยนิดนึงนะทุกคน พอปอกปอก กลิ่นหอมมาก ไม่ชิมเรากินอย่างเดียว ของเพิ่มแล้วทุกคนซอสมะเขือเทศ แล้วก็ผัดผัดผัด แล้วก็ซอสพริก ลำไส้ผมยังดีอยู่ใช่ไหมแล้วก็หอม
น้ำตาล
น้ำตาล
ตาลไม่ออกจากโรงงาน
แล้วก็เปิดไฟนะทุกคน เราจะใส่น้ำตาลแค่นิดเดียวนะอย่าให้มันหวานเกิน
เกือบเทลงไปทั้งในนั้น อีกนิด
ใส่ไข่สองฟองนะ
ตั้งอยู่บนโต๊ะ
เอาพอให้กลมกล่อมปุ๊
แตกดัง
มือฉมังก็มาผัดต่อ เมื่อกี้มือสมัครเล่น
ตักไปแล้ว โอเค
เสร็จแล้ว
เออต้องการน้ำปลาเยอะๆมันหวานหน่อยๆ